นี่วันนี้พบกับช่องคนเถื่อนพกเบ็ด วันนี้จะไปตีชาโดเห็นมาข้างทางสวย นี่คน
ดูปืนนี่ปลาช่อน
ไอ้แวะมาข้างทางไง
ร้อนคนจะเริ่มร้อนแล้วพี่ตั้งแต่บอกขี้เลย
<laughs> นี่วันนี้มากับบังเอียดเซียนปลาช่อน
เชนตีแม่
เออ
เดี๋ยวมาดูว่าได้จะดูไหมวันนี้
นี่ เดี๋ยวทุกคนไปดูเลย นี่ไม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 ่อุ้ย
อุ้ยหลุดน้อง
รู้เลย
อุ้ยใหญ่อ่ะ
อู้ ทุกคนนี่ บัง
ตัวนี้คนหลุดอ่ะมึงยังไม่สงสัยตัวนี้
มันอย่าไม่ให้สงสารทุกคนนะ นี่นี่เราดูไม้นี้ทุกคนนะ
ต่อเอาตัวไหน
ใช่ปะ
โอ้น้องๆขึ้นแล้วน้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันหนีนะ ตัวโคตรใหญ่อ่ะ เดี๋ยวได้ไม่สงสัย
ถ้าสงสารอยู่แน่ นี่ทุกคนเอาตัวนี้อุ้ย
อุ้ยกัดแล้ว
กัดแล้ว
สงสัยแล้วสงสัยแล้วถ่ายวิ่งนะทุกคนดูดูดู
เก็บสายตึงวัดบังเก็บสายตึงวัดอุ้ยมาเร็ว
อุ้ยมาแล้วโอ้ยหลุดเอว
บังเหยียบอู้หลุด
อุ้ย น้องอาม
ฮะ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วตอนนี้
น่าจะไม่อยู่แล้วระวังนะ
อืมสองครั้งแล้ว
บุ๊บัง อุ้ยขาด
เฮ้ยน้องอาม อุ้ยตัวใหญ่เลยอ่ะ หวัดแดงเกินไม่เช็คเบรกเลยน้องอาม ดิกดิกมันวิ่งดิก
อุ้ย บัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใจเย็นไหมใจเย็นไหมต่อได้ชกเลย
น้องไปเอากบยางนั่นหน่อยต่อ
เมื่อกี้ไม่ได้ต่อ เอาไปเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวไม้แตกไม่ได้
ไม่ไปไปเอากบยางตรงนู้นหน่อยที่ใช่ใช่
เดี๋ยว
อืมตามตาม เดี๋ยววะ ตามไม่ตัว ไม้นี่ต้องโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยลงปุ๊บกัดเลยบัง ลงปุ๊บกัดเลยกัดไม่โดนอีกอะ เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อ เอ็กออกมาเอียง ตัวมาตัวมา ตัวมาตัวมา นี่ บัง บอกต้องโดนสักตัวเหยื่อนี้ ไม่ต้องวัดไม่ต้องส่ง กัดปุ๊บโดนปั๊บ เอเกียบักทำงานอีกแล้ว เอเกียบัก
ไอ้เกียร์พักเหรอ
อืม กบติดปีก
โอ้ยโอ้ยสวย
อืม
โอ้ยเดี๋ยวมันตีไหล
เยี่ยมไม่ต้องไม่ต้องส่งเลยแต่ไม่ต้องวัดเลยตอนนี้
ไว้แหลง
ตังยังไม่ถึง
กัดจากปากล่างทุกคนไม่เข้าปากไม่นับ
ได้แล้วนะเดี๋ยวก็ไม่พลาดแล้วนะทุกคน
คนเตรียมไม่พลาดเลยวันนี้
นี่ทุกคนเด็กเด็กเด็ก
โอ้ มีหมาแบบนี้อยู่ทั้งวันเนี่ย
ใช่ไม้สวย แต่พวกนี้ไม่บอกไอ้มึงอย่าตีเท้าอยู่ตรงนู้น
หมกหมายงั้น
เออพวกนี้ผมหมายถึงตรงทีมนี้
ทีเดียวมาทุกคนนะ อุ้ยบังกัดอีกแล้ว บังกัดสามทีเลยกัดสามทีเลย ตัวนั้นเลยบังเมื่อกี้ ที่ว่าลงปุ๊บกัดปั๊บอะ
อย่าด่าอย่าด่า อย่าด่ามึงอย่าโล โอ้โหเดี๋ยวมึงตีดิ ทำไมไม่ถูกแล้ว เอาไว้ได้แล้วตอนนั้น ว่านกัน เดี๋ยวต้องทำตัวเยอะนะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงดีขอที่เลย
นะ
เอาไว้แล้วงามก่อนไว้แล้วงามก่อน ตัดหูดไม่ตายดึงตึงเลยนะ
ใช่บัง กัดของอามทีก็ด้วยตัวนั้น
อย่าด่ามึงอย่าโล ของมึงเอียดพันแปด
อุ้ย มีตัวขยับอีกแล้วตรงนี้
สามพันแปด เขาส่งมา เกียร์บัคใช่ไหม
ใช่แกบัก
ของมึงเอียดได้ตัวนี้ได้เหยื่อแล้ว ถ้าเปลี่ยนสีมันก็น่าจะกัดอีกแหละผมว่า ไม่ไกลเท่าไหร่นะพี่นะตั้งสามสิบแปดเมตร โคตรใหญ่อะน้องอามอยู่ไหม
อยู่บัง ไม่เหลือ
อุ้ยอุ้ย เอเกียบัค
เอเกียบักทำงานอีกแล้วทุกคน
โอ้ยเอเกียบัค
เชื่อ
โอเค
โอ้โห
โอ้โหทุกคน
นี่
นี่เอเกียบัค
เอเกียบัก
ใหญ่กว่าเดิม
โอ้อ้วนตุ๊บทุกคน
โจร
อืม
โจรนะ
ไม่ใช่ปลาฉลาม ดูทุกคนโอ้โห เอเกียบัคบัคเอเกีย นี่ทำบัค จี เอ็ม เลยเบน เห็นไหม
นี่ทุกคนนะ
ทิ้งทิ้งเราไม่ยอมเดี๋ยวไปตัวนู้นก่อนทุกคน
เอ้ยยัดหนึ่งคะแนนเลยสองคะแนนดิ
เฮ้ยไม่แพ้นะตรงนี้
นี่คน
โอ้สองตัวแล้ว
นี่
เอ้ยสอง
สองแต้มมาสองแต้ม
อะไร
ที่ใส่ปลาก็ไม่ได้เอามา
เอาเร็วเอาเร็ว
เร็วกินเร็วกินเร็ว
โอ้
ใหญ่ไหมบัง อุ้ย มันทุกคนใหม่นี้
โอ้
มามาทุกคนไอ้เหี้ยบักตอนนี้แต่ตัวนี้สู้ไม่ได้ตัวนี้นี่ เนื้อปลาแบบนี้
นั่นน่ะเยหลุม
เอาเอาไอ้นู้นเข้าไปก่อนเดี๋ยวมัน
ตะกร้า
เดี๋ยวเราพาไปแจกนี่น้องอามอุดูกัด
ฮะ กัดโหดมากเลย
เหยื่อทุกคนดู
นี่ทุกคนดูดิ
ปลาที่นี่กัดโหดนะทุกคนดู
ดูนี่กัดทุกไม้
โอ้ มันเลยมันมือเลยวันนี้
มาเลย
ไม่ได้กลับบ้านแล้ววันนี้
นี่ทุกคนนี่ตีไปที่เดิมนะกัดสี่ห้ารอบแล้วอ่ะ ดูตรง
กัดแล้วไม่ คือปลาหมายนี้ไม่มีใครมาตีเลยนะ
ใช่บางเขามาตักแต่ปลากัดกันไง
เขามาตักแต่ปลากัด มันจะหนีไหม มันจะหนีไหมนี่
ต้องดู
เฮ้ยปลาหนีปลาหนีทุกคน เข้าไปหน่อย
เอา
เอานี้เข้าไปก่อน สองแต้มเท่ากันแล้วทุกคนไอเกียร์บักไอเกียร์บัก
อ่า
ไม่เงียบสามเลยเหรอ อ๋อสามเงียบสามตัวแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตัวไปดูตัวนี้ก่อนดีกว่าดู ตัวนี้ยังอยู่ไหมยังอยู่ไปดูก่อน ตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ได้จับได้จับไม่ต้องหายใจ เออมากับเงียบได้จับได้นะ ปลาตัวเกียร์มาแล้วดิ เอออย่าไว้ใจ ปุ้ม ปุ้มปุ้มมึงเห็นว่ามันวิ่งอยู่ข้างบนแน่เลยนะปลาช่อนนะ อย่างเงี้ยเราจะข้างบนเลยที่เผื่อมันกัดมั่งนะ เออมันชอบอยู่น้ำตื้นๆมั่ง เดี๋ยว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 เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ขโมยหมายบัง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำแต้มนี้ทำแต้มเดี๋ยว เอเกียร์บักทำการ
รถคันรอ เจ็บปากมาแล้วสงสัยบ่นี้ ตรงนั้นตรงนั้นเหรอ ต่อช็อกแบบรีบๆ <laughs> ตัดออกไม่หมด
น้องอาร์มว่ามีไหมเห็นว่ามีไหม
ถามว่ามี มึงอย่าโดนยังเหรอลองนี้
โดนแล้วตัวนึงเห็นไหม เดี๋ยวเอาเครื่องไปอีก โอเคบักโอ้เมื่อกี้กัดโคตรโหดนะของน้องอาร์มตอนนะ
อืม
น้ำบานเลยนะ
กดอย่างเดียว
ในคลิปนี่อย่างเท่เลย
รอทุกคนนั้น
เล่นดีเว้ยที่นี่เว้ย
อืมตีอยู่นู่นตั้งนาน
หัวหน้าอุ้ยอุ้ยเอเกบักอุ้ยลอยขึ้นมาเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยเต้
ไม่ต้องวัดก็ไม่ต้องวัดก็ติด
ไม่ต้องลงรายด้วยอ่ะเชื่อ บ้าจริง
ถามเต็มเท่าฮะ
โอ้ยสามแต้มได้แล้ว
ถามเต็มเท่าทุกคนนะ
เนี่ยต้องย้ายที่ไปตีฝั่งนู้นดีกว่า
เอาฟังพี่นะ เอาเอาเก็บที่เดิมนะ โอเค เอาพี่นะ บีบไปเลย สามเต็มมาทุกคน
นี่เราก็มีตกเพื่อนนะ
หนูมีที่ตกกันตกกันได้
อุ้ย อย่าติด ทำช้าเกินทุกคน หายไปแล้ว ช้าเกิน <laughs> ได้บังได้ ใส่ได้เลยบังฟิต ใช่แต่ดีๆลองมาโดดออกนะ <laughs> จับจับห้าบังฟิต
ไร
บังฟิตปล่อยปลาไปแล้ว <laughs> บังฟิตปล่อยปลาตัวใหญ่ไปแล้ว นู่นยังอยู่อยู่บังฟิตถอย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  ไม่รู้อ่ะ
ตัวเราตัวเรา
<laughs> บังฟิตจับจับไปแน่นเลย บังฟิตปล่อยปลาทำไมอ่ะ <laughs> สมบูรณ์ เอาวิทไปถือไป ถือไปเดี๋ยว เดี๋ยวหลุดเลย ตัวใหญ่หลุดไปตัวนะทุกคนนะ
เหลือกี่ตัวน้อง
เหลือสาม
เลยนี่นี่ขาเดี๋ยวให้น้องๆเข้าไป
เฮ้ย
ทุกคนเดี๋ยวเรามารวมผลงานที่เงียบตกได้กับน้องอาร์มนะเงียบได้ไปสิบแปดตัว ของน้องอาร์มได้ไป
สิบห้า
กี่ตัวน้องอาร์ม
ชาลังเอาเงี้ยชา
สิบเก้า
ได้กี่ตัวสิบเก้า
ลังเอา
โลน เอียดได้มากกว่า
ครับเงียบได้มากกว่านะเงียบปล่อยไปหลายตัวแล้วน้องอาร์มเออแต่ว่าของตอนนี้
เงี้ยหล่อมาก
ดำปื้ดเลย
ของน้องอาร์มตัวใหญ่ปล่อยไปแล้วนะแต่อันนี้เหลือแต่ของเงียบนี่ทุกคนเดี๋ยวเงียบจะให้ดู
ทำบุญ
น้องอาร์มไม่ปิดเหรอ
อืมผิดเลย
นี่ทุกคน
นี่ก่อนผลงานวันนี้
นี่คือผลงานวันนี้นะครับนี่ของมึงเงียบจริงๆกันเยอะกว่านี้แต่มึงเงียบปล่อยไปหลายตัวแล้วอันนี้คือแบบเก็บมา ให้น้องๆดูเฉยๆแล้วว่าเงียบตึงแค่ไหน
อืม
เวลีกูดเลยเดิน
อยู่ที่พูดเลยใช่ไหม
ประกาศยักษ์นะ
นี่ทุกคน แก้วแก้วแก้ว
สวย
เดี๋ยว แล้วก็ปลานี้มึงจะไม่เอากลับนะมึงจะให้ เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ที่มาอยู่ข้างหลังนี่
นี่ครับ
เอฟ ซี จากที่ไหนนี่ครับ
จากญี่ปุ่นครับ
ช่วยเอาจริง ญี่ปุ่นเลยว่าเกาหลี
ของพร้อมครับในหนังอินเตอร์ในหนังอินเตอร์ในหนัง
ในหนังอินเตอร์ในหนังอินเตอร์
ว้าวทุกคนในหนังอินเตอร์เอาเป็นพื้นบ้างตัวอีกมึงเห็นตัวจริงหล่อไหม
ถือว่าใช้ได้
ไม่ได้
เฮียเทียบจากใช้ได้
ผมหลอกว่าเดี๋ยววะ
โอเคให้มันพอหล่อบ้างไอ้เปียฉะนั้นคลิปนี้ไม่มีอะไรมากชอบกดไลค์แชร์กดแชร์เคลืม subscribe และผมบังเงียเซียนตีเบสได้ไหมในปีหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาน้องอาปิด
เป็นยังไงบ้าง
บอกเงี้ย โอเคแล้ว
มีคนผลงานวันนี้
เออ
นี่
คนเถื่อนใครดูบ้างช่องคนเถื่อน
กับบางเหยียด
เข้าไปดูได้ไม่มีแบบจน คนเถื่อนพวกแบบ
เงินมาเจอกันคลิปหน้า